สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก่อน 40 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะครับ ตัวผมก็คุ้นเคยนะครับ ก็คือการดูดวงนั่นเองนะครับ ผมก็เป็นทั้ง customer นะครับ แล้วก็เป็นทั้งผู้ดูดวงนะครับ ก็เป็นหมอดูนั่นเองนะครับ ก็ศึกษาทั้งเลข 7 ตัว แล้วก็ ไพ่24 นะครับ แน่นอนครับ มันก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย ดูดวงกันหน่อย ปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ปีหน้าการงานการเงินเป็นยังไง เนื้อคู่จะเป็นยังไงนะครับ จริงๆ แล้วการดูดวงก็มี 3 อย่างนะครับ การงานการเงิน แล้วก็ความรักใช่ไหมครับ แต่คำถามเนี่ยก็คือว่าหมอดูเนี่ยรู้อนาคตของคุณจริงหรือเปล่า หรือมันก็เป็นเรื่องแค่ เหมือนที่เรารู้สึกว่ามันรู้สึกไปเองนะครับ ว่ามันจริงนะครับ พื้นฐานของการดูดวงเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มี พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่ามันพึ่งพาเทคนิคทางจิตวิทยานะครับ ก็มี ทฤษฎีเนี่ยครับชื่อว่า Barnum นะครับ Barnum Effect หรือว่า Forer Effect นะครับ ก็คือคุณลุงในรูปเนี่ยชื่อ Barnum Forer นะครับ ก็เป็นเขาก็ทำการทดสอบนะครับ โดยเอา คนมา 39 คนนะครับ มาอ่านคำทำนายเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ถามว่ามันตรงกับชีวิตคุณมากแค่ไหน คำตอบก็คือคำทำนายเดียวกันเนี่ยสามารถจะตรงถึง 4.26 นะครับ จาก 5 ก็คือประมาณ 80% เนี่ย ตรงประมาณ 80% คำของหมอดูนะครับ ก็อย่างเช่นบอกว่าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับ แต่บางครั้งก็ลังเลกับการตัดสินใจใหญ่ๆ พูดอีกก็ถูกอีกนะครับ คุณเคยมีช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก แต่คุณก็ไม่ค่อยแสดงออก นะครับ หรือบางทีเนี่ยคำพวกนี้นะครับก็เหมือน คุณ จะได้ประโยชน์จากรายงานฉบับนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ คือไม่มากก็น้อยอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ตลกนะครับ แต่ว่าหมอดูเองเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จรรยาบรรณหมอดูเนาะ บางทีเขาเห็นคนที่ เศร้ามาหรือว่ามีปัญหามา เขาก็อาจจะพูดให้กำลังใจได้ มีใช้ทางด้านจิตวิทยาเนี่ยทำให้เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกมีกำลังใจ สมมุติว่าเรื่องมันแย่มากนะครับ เรื่องมันแย่มาก หมอดูอาจจะบอกว่า ผมเข้าใจนะว่า เรื่องมันแย่มาก แต่ว่ามันก็เหมือนแบบต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะไรเงี้ย แล้วก็อ่ะมึงก็เดินต่อไปนะ เดี๋ยวมึงก็เจอแสงสว่างสักวันหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าหมอดูเขาก็พยายามช่วยนะ ก็ไม่ได้บอกว่าการดูดวงมันแย่ซะทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับก็คือความเสี่ยงของการ เชื่อหมอดูอย่าง หัวปักหัวปำนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราเชื่อหมอดูเลยนะครับโดยไม่ได้ใช้หลักเหตุผลหรือไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยบางทีทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดนำไปสู่การเสียเงินหรือว่าเสียเวลาได้นะครับเช่นบอกว่าเฮ้ยปีนี้ ดวงคุณรุ่งแน่จัดเลยนะครับซื้อ ลงทุนเลยนะครับแล้วถ้ามันออกมาไม่ดีล่ะมันก็อาจจะเสียเงินถูกไหม หรือว่า บางทีเลิกกับแฟนนะครับบอก เขาจะกลับมานะครับบางทีก็รอไปเรื่อยๆก็ คลาดไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นไปได้นะครับหรือบอกว่าคนนี้ดีนะเอาเลยอะไรเงี้ย แต่บางทีหมอดูก็ยุนะคนนี้ดีเอาเลยอ่ะ จัดไปก็ไม่ดีนะครับ แต่ว่าความรักพวกนี้นะครับความรักบางทีมันก็ เหมือนเป็นเกมระยะยาวเนาะ มันอาจจะไม่ใช่เกมขนาดนั้นนะแต่ว่าเหมือนต้องเป็นระยะยาวเนี่ยคือกว่าจะรู้ว่ารักกันแท้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไปก่อนเนาะถึงจะรู้ว่ารักกันแท้หรือเปล่าบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไปแล้วนะครับมาค้นพบทีหลังว่าอ้าวก็เคยมีน้อยนี่หว่านะครับไม่ว่าจะเป็นสามีน้อยหรือว่าภรรยาน้อยนะครับ ก็อาจจะแบบ รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่รักแท้ของเราอะไรเงี้ยนะ หรือเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ ถ้าเราพูดถึงว่าไปดูดวง100 200 1,000อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ เสียเงินโดยใช่เหตุขนาดนั้นอาจจะเป็นความสนุกความบันเทิงหรือว่าต้องการกำลังใจแบบเร่งด่วนนะครับเราก็ไปดูดวงได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ หมอดูบางคนเนี่ยมันก็มากกว่านั้นนะครับอย่างเช่นต้องซื้อวัตถุมงคลบูชาวัตถุมงคลนะครับ ต้องเสริมดวงนะครับมีวิธีกรรมต่างๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะเริ่มเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ แล้วก็พานไปถึง ถูกหลอกและการเอาเปรียบนะครับเช่นมีข่าวดังนะครับเกี่ยวกับ หมอดูฮวงจุ้ยนะครับ ที่หลอกเงินไปเป็นหลายสิบล้านเลยนะครับ หลายสิบล้านเลยก็อันนั้นก็คือมันมากเกินไปนะครับการเชื่อหมอดูมากเกินไปก็ไม่ควรนะครับ แล้วแน่นอนครับหมอดูเขาก็จะถ้าเกิดหมอดูที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าดวงคุณกำลังจะเจอเคราะห์ร้ายนะครับต้องถ้าอยากแก้ไขต้องทำพิธีนะครับหรือนี่คือโอกาสเดียวนะครับ ถ้าผมฟังผมก็อาจจะเชื่อนะโอกาสเดียวเลยเหรอนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ อาชีพหมอดูนะครับในมุมมองของการตีแผ่นะครับว่าเขามีเทคนิคอะไรนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าหมอดูเนี่ยทำยังไงถึงดูแม่นนะครับความจริงก็คือหมอดูเนี่ยไม่ได้ทำนายจากพลังพิเศษอะไรนะครับแต่พวกเขาใช้ความสามารถนะครับทางด้านจิตวิทยาแล้วก็การสังเกตนะครับ การอ่านพฤติกรรมนะครับหมอดูจะสังเกตสีหน้าน้ำเสียงคำพูดของคุณนะครับเพื่อเก็บข้อมูลนะครับหรือการถามคำถามนำนะครับเช่นเดินเข้ามาเนี่ย นะครับคนเราก็จะมีเรื่องการงานการเงินความรัก3อย่างนะครับ ก็ทักเลยนะช่วงนี้คุณกังวลเรื่องการงานหรือเปล่านะ ถ้าดูแล้วว่าเป็น มีอายุหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นการเงินนะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยความรักนะ แล้วหมอดูเองเนี่ย เขาก็จะดูนะครับดูตั้งแต่ว่า คุณใช้โทรศัพท์มือถืออะไร เล็บฉีกไหมเล็บสวยไหมนะครับ เล็บ ที่ทาเล็บมาเนี่ยสีมันหลุดหรือเปล่านะครับ มีผลหมดนะครับ เช่นถ้าเล็บสวย เล็บสวยอยู่ สีเสมอสีสันสวยงามเล็บนะ เอาคนนี้มีเงินละนะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผู้ชายนะ ถูกไหมบางคนเนี่ยมีทาเล็บเหมือนกันแต่สีลอกๆไปอันนี้ไม่ได้ทาที่ร้านอาจจะทาสีเองอาจจะไม่ค่อยมีเงินนะ หรือว่ารถที่คุณขับมานะครับมือถือที่คุณใช้นะครับรองเท้าที่คุณใส่กระเป๋าที่คุณถือ มันดูได้หมดนะครับมันดูได้หมดเลยนะครับว่าคุณจะเป็นยังไง ในปี 2022 นะครับมีการสำรวจในประเทศอังกฤษ เองเนี่ยก็มีหมอดูเหมือนกันนะครับ ของหมอดูนะครับบอกว่าเขาใช้ พวกเขาเนี่ยนะครับบอกว่า 70% นะครับของหมอดูเนี่ยยอมรับว่าพวกเขาใช้เทคนิคการสังเกตนะครับมากกว่าความสามารถพิเศษนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่า หมอดูทุกคนนะครับใช้พวกนี้หมดนะครับมันคงมีหมอดูแบบไม่เกิน10คนในประเทศไทยที่แบบ มันสื่อสาร จากแบบ โลกหน้าได้จริงหรือเป็นแบบมีพลังวิเศษจริงๆอาจจะมีนะครับอาจจะมีแต่ว่าอาจจะน้อยมากๆเลยนะครับ หมอดูบางคนเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียเลยนะครับค้นหาก่อนนะครับว่าคนที่จะมาดูดวงกับเขาเนี่ยทำงานอะไรมีเพื่อนกี่คนเป็นยังไงอะไรเงี้ย บางทีคนเราก็สามารถจะดู แล้วก็บอกข้อมูลคร่าวๆได้จากทางโซเชียลมีเดียทาง Facebook นะครับได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีนะครับโดยอาจจะไม่ต้องพึ่งคำทำนายนะครับ ก็อาจจะต้องหาแนวความคิดเหล่านี้นะครับหรือว่าจะใช้ประกอบกันก็ได้นะครับก็คือการที่คุณจะต้องวางแผนชีวิตนะครับวางแผนชีวิตของคุณอย่าให้ชีวิตเนี่ยดูเป็นรายปีกับหมอดูนะครับ ต้องมีการจัดการทางด้านการเงินการลงทุนนะครับความรู้นะครับ แล้วก็ถ้า ไม่เชื่อคำพูดนะครับ ที่ไม่มีหลักฐานนะครับเราก็จะไม่เชื่อคำพูดที่ไม่มีหลักฐานไหน นายพูดอย่างเงี้ยนายมีหลักฐานอะไรมาบอกเราว่าลงทุนนี้ดีนะ แล้วคุณก็ควรจะเชื่อมั่นในตัวเองนะครับขนาดตัวคุณเองคุณยังไม่เชื่อตัวเองเลยแล้วใครจะเชื่อนะครับ ถ้าคุณมีความลังเลนะครับลองพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนักจิตวิทยาตัวจริงหรือว่าโค้ชไลฟ์โค้ชจริงๆนะครับ ความเชื่อมั่นในตนเองนะครับมันก็ไม่มีใครเกิดมาแล้วทำอะไรเป็นทุกอย่างนะครับ ทุกคนก็ต้องเรียนรู้กันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่มีดีก็อวดดี บางคนมีดีก็ไม่ยอมอวดนะ เป็นต้นนะครับ ให้ใช้เหตุผลและความจริงมากขึ้นนะครับ หากมีการแนะนำที่ไม่น่าเชื่อถือคุณก็ควรจะต้องถามคำถามเขากลับไปว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยสรุปนะครับการดูดวงเนี่ยทำให้คุณ รู้สึกดีนะครับในเวลาสั้นๆนะครับซึ่งมันก็เหมือนเป็นยาแก้ปวดนะคุณมีปัญหามาคุณก็กินยานิดนึงทำให้คุณอาจจะตั้งสติได้รู้ช่องทางในการแก้ไขบางทีอยู่กับตัวเองมากๆเนี่ยมันก็เครียดก็หาทางแก้ไขไม่ออกไปดูดวงก็ยังได้นะครับไปดูดวงได้แต่ว่าอย่าไปเชื่อประมาณว่าแบบต้องจ่ายเป็นล้านอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่การจะทำให้ดวงชะตากำหนดชีวิตของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับไม่มีใครรู้อนาคตของคุณดีเท่าตัวคุณเองนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมว่าชีวิตของเรานะครับเรากำหนดเองนะครับอย่าให้ไพ่ลายมือหรือว่าดวงเนี่ยมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยจะขอบพระคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ